ขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผม คือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้คนชนบทได้ลาบปลาตองนะครับผม แล้วก็ส้มผักนะครับผม ส้มผัก ส้มผักรวมนะครับผม มีผักกะหล่ำกับมีต้นหอมนะครับผม แล้วก็สะระแหน่นะครับผม แล้วก็ลูกโดดครับผม ข้าวเหนียวกันนึ่งใหม่ๆคือเก่านะครับ พี่น้องครับ หอมๆคือเก่าล่ะครับ <laughs> ช่วงนี้ยังใหม่อยู่ <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นคนชนบทก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณกำลังใจดีๆครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทเด้อครับผม มาแซ่บๆคนชนบทครับผม ลาบปลาตองว่าซั่นเด้พี่น้องครับ ส้มผักนะครับผมเนี่ยพี่น้อง ยังอยู่น่ากินอาหารอีสานพื้นบ้านเฮานะครับผม กินไปนำกับเว้าไปนำคือเก่านะครับผม คนชนบท แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ขอพี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อครับ ช่วงเนี้ยครับ พ่อใหญ่โควิด <laughs> มาอีกแล้วครับ เพิ่นตามหาเราอยู่ตอนเนี้ย จักเราไปลี้อยู่ไสบุ พ่อใหญ่โควิด <laughs> แซ่บขนาด ลาบปลากับส้มผักนะครับมื้อนี้ กินไปนำกับเว้าไปนำคือเก่าแหละครับผม คนชนบท <laughs> เผ็ดนะพี่น้องเอ้ย ลาบปลาตอง ส้มผักนะครับผม มื้อนี้ อาหารพื้นบ้านเฮาครับ กินข้าวก่อนลุยงานครับผม คือเก่าคือเดิมครับ คนชนบทครับ กินไปนำกะเว้าไปนำครับ ข้าวเต็มปาก <laughs> กะสำหรับคลิปนี้นะครับผม คนชนบทกะสิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทนะครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ